เลเซอร์กับไทนี่นี่น่าจะยาก
อือหือ กูไม่ชอบ carry ดอเรนเจอร์เลยสัส นี่เกมนี้ก็ดูทรงโดนมาซี่กับ พี เอ พุ่งใส่รัวๆแน่นอน
เฮ้ยแต่ดอชุดสวยนะ
อืมเกี่ยวเหรอ
เออ
It's Commander Tresdin to you. Take the field! Orders received.
โอ้โหเหมือนรู้อ่ะไอ้เหี้ยมึงว่ามันรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้แล้วมั้ง
Absolutely. I have you now. Tactical.
ไอ้เหี้ยไม่ทัน โอ้โหเหี้ยไม่น่าเลยยังหิว เออ
ทนได้ครับผม
เอาจนได้
มึงรอดดอกแรกไม่ได้มึงรอดดอกนี้ไม่ได้
เออนึกว่าจะเสียเปล่า อืม ต้องสู้แล้ววะ โหยัดแม่อุ้ยตายด้วย โอ้กูยืนซดแบบ พี เอ แบบไม่ถอยอ่ะสู้ได้ครับ
เออดีว่ะ
เหี้ย
ดวนได้ไหม
อ่ะมาโดนละ
เอเหรอ
Absolutely. On it.
เฮ้ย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 หลุดหลุดหลุดทางนี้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 
หลุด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  นี่เนี่ยมึงไม่เห็นนี่เหรอเนี่ย
เนี่ย
ตี
เอา อะไร ได้ตัวนี้เหมือนกัน โอ้ยเหี้ยอิ่มเลยสัส
มีตัวนี้มาข้างหลังไม่รู้ตัวจริงเปล่า
อืม น่าจะจริงนะ
ปลอมปลอมปลอม
โอเค ถึงละการถึงละ
โอเคโอเคโอเค
เอ
ยังอยู่นั่นไง
สามสองหนึ่ง ตัวเดิม เออไทยนี้ได้ไทยนี้ได้ เอาวะจัดจ้านดีวะ การ มาซี่
อืม โอ้โหดงนั้น
ไม่เป็นไร
พีมันเยอะเกิน
ไม่เป็นไรตายอยู่ดี เกียร์อยู่ไอ้เหี้ย การ ดูหน่อย สวย อุ้ยได้เฮียนนั่นก็ถือว่าเฟี้ยวแล้วนั่นน่ะถอยเลยนะ มันเป็น แอล ซี อ่ะมันได้แล้วมันต้องถอย มาใหม่มันต้องมันฟิกบ่อยๆอ่ะ ล่าบ่อยๆล่าทีๆแค่นั้นนะ
อืม
มันไม่ใช่แบบพวกแอคแบบยืนวนในไฟแป๊บหนึ่งแล้วต่อได้
Orders received.
อุ้ยเย็ดแม่รูบิกโดนด้วย โอ้โห
This is a good opportunity to learn.
เชี่ยใจมันมาไวแอล
ตีบอก
ซีตัวนี้
ตีบอก ตีบอกอย่างนี้เดี๋ยววนให้เดี๋ยววนให้เองคนเดียวเลย
เออ
เดี๋ยววนคนเดียวพอ
Tormentor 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 เฮ้ยพี่อยู่บนไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่เอพี่เอ
ไม่มี ulti เฮ้ยเสียดาย เป็นแม่จังหวะนี้ต้องเอาแล้ว
โอ้ตี เออ แม่งทนดีจริง
เออมึงจะไปไหนไอ้สัตว์ฮะ ฮะ ไม่มี Blade Mail ก็ไม่เป็นไรไงก็ไม่เป็นไรไงก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรไง
ๆกูไม่มีละ
เอาวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ ulti cooldown เสร็จก็คือต่อได้เลยไอ้เหี้ย
มานากูหมด ดีดีดี
Tormentor ไหม
Take the field.
เฮ้ย ไม่ต้องตัดแล้วไอ้เหี้ย ตัด อยากฟาร์มเหรอน้อง
อืมประเด็นคือกูไปไม่ทันนะเว้ย
อืมกูทัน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 
เย่
ตัวขาดไปสัตว์
ช่วยมันได้ปะ อันไหมวะ
เอ้าเหี้ยเบ็ดเมลลั่น
เชี่ยโดนใบไอ้สัส
อืม
บี เค บี
โอ้ยเย็ดแม่กูโดนกูโดนละกูโดนละกูโดนละ อ้าเหี้ยโอ้ยเย็ดแม่รอดอ๋อสัตว์ สวยเพื่อนโอ้ยสุดยอด
เฮ้ยอะไรวะโอ้โหหมอยเต็มเลยสัสมกไปไหน
ขึ้นตรงนี้แหละมันมันมันเดินขึ้นได้เดี๋ยวก่อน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 
Without a doubt.
ใครกดนะ
กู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 
มึงวิ่งชนดอหน่อยดิ
นี่
Yes.
หลุดแล้วไอ้เฮียเฮ้ย
นี่ไงไอสัตว์นี่ไงรูบิกเหรอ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 
สวยเพื่อน
มาดิ ก็มาดิครับผมก็มาดิครับผม มาไอสัตว์มาซี่มามึงมา มันก็สู้ดีแล้วนะ
ดี ดีแล้วไอ้เหี้ย แต่ได้ตัวเดียวเอง
อืม จุก เฮ้ย อืมสวย อืมงาม เฮ้ยโอ้ยยัดได้อย่างเท่โอ้โห กระโดดไปน้ำแข็งใส ทาเท้าไอ้สัส
แข็งใส มึงเรียกแล้วไม่เท่แล้วไอ้สัสเริ่มไม่เท่แล้วไอ้เหี้ย
เอาบิงซูลาดขามันไอ้เหี้ย
ทุเรศจัดไอ้สัสตอนแรกก็ดีหรอก
ไอ้เหี้ยแบ็คเหอะไอ้สัตว์ดอมึง
ดอยสัตว์มึงเนี่ยตัวประเด็นในเหี้ยมึงหลายรอบแล้วนะอะไร
กดไว้ไอ้เหี้ย ระวังระวังระวัง
เอ้ย อืมเฮ้ย
รอรอกูกูรอกูรอจับพีเออยู่
โอ้ยเหี้ย อือ
นี่ไงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เออ แม่ damage มึง
ไปเป็นเหี้ยอะไร
damage มึงเวอร์มากไอ้สัตว์ เมื่อกี้โอ้โห แต่เด้อ damage มึงนี่แม่ง
ไม่ต้องไอ้นี่แล้วไอ้สัตว์
พีเอซื้อเกิด
เฮ้ยถ้าพี่เอซื้อเกิดเอาดีกว่าเอาดีกว่าเออต้องเอาดีกว่า
ต้อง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 
เออมึงตีคีปดิไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยกดผิด เอาฮู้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 
ไอ้มีใครโดดมาเนี่ยพีเอพีเอพีเอ
เฮ้ยลิงเคนลิงเคนไอ้เหี้ย
อุ้ยลิงเคนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลิงเคน
โดนกูไปแล้ว
มันอยู่ไหนวะไอ้สัส
ทางแม่งไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไรกันก็ทำ
เฮ้ย
มึงทำเหี้ยอะไรก็ทำ เรื่องของมึงไอ้เหี้ยเรื่องของมึงไอ้เหี้ยทำไมอ่ะทำไมสู้กูเหรอมึงจะสู้กูเหรอไอ้สัตว์ฮะ เอาเปล่า เอาเปล่าหนู
เฮ้ยยังแม่กูโดน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน อ้าวเหี้ยบัฟคีปไอ้สัตว์ เฮ้ยอะไร
เฮ้ยพีเอพีเอพีเอ
อะไรโอ้ยยัดแม
โอ้โหแตกดิแตกดิ
่
แตกดิแตกดิ
ชนะแล้วไอ้สัตว์ อะไรอ่ะหืมหืมหรือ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 เออ ตีบ้านหันกลับไปตีบ้านคนเดียว
เออสิบสามหนึ่งรอรอ
เหี้ยอย่างมัน
เกือบแล้วเกือบแล้ว
อืม